ม่อนโม่วันนี้หนูมาทำอะไรลูก
มาลอยกระทงอุ้ย
หันมาพูดดิ หันมาพูด
มาลอยกระทง
มาลอยกระทง
เทียนไม่ต้องจุดหรอกมั้ง
ผมเนี่ย
โม่วันนี้หนูมาทำอะไรลูก
น้ำน้ำขึ้นโดเลยนะ
อ่า ไหนกระทง ไหนกระทง นี่กระทง
เอา เอา
แล้วทีละคนทีละคน
อาหม้อ
ระวัง
มาโม่ระวังธูปนะ
มามา
มา
มันตรง ตรงย่านี้เหรอ
มามาวะ
โอ้โหตรงนี้
เอาค่อยๆนั่งลงระวังตกนะ
เอ้ย
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสาธุก่อนเร็ว
อ่ะสาธุก่อนลูก สาธุก่อน
ดู
สาธุโอเค อ้าว วางป้าจับลูกไว้
ค่อยๆวางไว้
อาโม่เอื้อมวางครับลูก เอื้อมวาง โอ๊ย โม่ทำไมโยนอย่างนี้ล่ะลูก
โอ้โหเต่าจม นู่นเต่าพี่
อาโม่ อาโม่โยน
ไหนไหนน้ำมา
เดี๋ยวหน้าลูกทิม
เต่าพี่ม่อนไปนู่นแล้ว
เอออะไรอ่ะ
เอาไปบายกระทงเลย
บ๊ายบาย
สาธุด้วยลูกสาธุ
โง่ไปนู่นแล้ว
สาธุ
โง่ไปนู่นแล้ว
ไปลุกขึ้น ลุกลุก ไม่เดินริมน้ำครับลูกไม่เดินริมน้ำ
ซ้ายมาเลยซ้ายมาเลยมันเปียกหมดเปียกว่ะ เปียกหมดเลยเดี๋ยวค่อยไป